สวัสดีครับ พบกับนายก๋อง Channel อีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับเพจนายก๋อง Channel อีกแล้ว มื้อนี้แม่นายก๋องก็สิมาตำบักหุ่งอีกแล้วค่ะ ใส่พริกค่ะ พริกสามชนิดพู้นเด้อค่ะมื้อนี้ พริกกระเทียมลงไปตำเลย คืออยากเผ็ดเผ็ด พากันไข้หมดเรือนหมดซาน ตอนนี้ก็อยากกินแนวหยังเด้อค่ะ ใส่บักเขือเทศปาดลงไปเลย เอามีดก็คือเป็นบ่คมเนาะ มะกอกคือเก่าล่ะค่ะ มะกอก มะกอก มะนาว ใส่ลงไปเลยค่ะ บาดนี้ก็ใส่เครื่องปรุง อูมามิ คิมิโนโตะ นี่ล่ะค่ะนัวๆนี่ แถมเกลือจักหน่อย น้ำตาล น้ำตาล ปลาร้า อื้อ หมดละขวดนี้เอาให้มันหมด ไม่ ค่ะ ยั่วจักหน่อยก่อนค่ะ ยั่วให้มันเข้ากันจักหน่อยก่อน เอ้า ลืมน้ำปลาบัดใดแท้ น้ำปลา หอย ใส่หอยลงไปเลยเด้อค่ะ หัวหอยนี่ ใส่ลงไปเลย ใส่หมดแล้วล่ะ เออ หุ่งค่ะ ยั่วเลยค่ะ นี่นะคะกระถิน กระถินกระถิน หัวหอยจักหน่อย เป็นไงคะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจะแซ่บบ่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำบักหุ่ง เม็ดกระถินโรยลงไปหลายๆ พู้นล่ะค่ะ หัวหอย ข้าวปุ้นแล้วก็ไข่ต้ม เป็นใดค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวแลงนำกัน มาแซ่บแซ่บเด้อค่ะ
เสร็จแล้วครับ อันนี้กำลังสิกิน ซิมมาซิมกันเลยครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เรียบร้อยครับ
มาเด้อครับ มากินนำกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นายก๋องแหน่เด้อครับผม